โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาสอนแต่งหน้าแนว สโมกี้อาย ละกัน วันนี้ไปลองทเวลพัทที่ห้างมา เห็นเขาโฆษณามาใหม่ สีสวยดี อ่ะ เริ่มแรก ไม่สอนรองพื้นแล้วกันนะ รองพื้นเดี๋ยวไปดูคลิปอื่นๆก็แล้วกัน เพราะว่ารองพื้นเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน ก็คือแบบลงรองพื้นลงแป้งอะไรอย่างเงี้ย เอา เอารัด รัดเลาะตัดต่อก็สอนลงสีเลยแล้วกันเนาะ ง่ายๆ อย่างแรกพอเราลงรองพื้นอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ลงขอบหน้า ทำให้หน้าเรามีขอบด้วย อันนี้ ด้วยเฉดอันนี้ ตอนนี้มันเป็นของสลิปนะคะ มันจะมีสามตัว มีเฉด มีปัดแก้ม แล้วก็มีไฮไลท์ เราจะลงเฉดก่อน ตัวสีน้ำตาล ลงตามขอบหน้าค่ะ แป๊บหนึ่งพัดลมมันปลิว โอเค ลงตามลายผมขอบหน้า ถ้าใครที่หน้าผากแคบอ่ะ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องลงตรงหน้าผากนะ ไม่ต้องแบบไล่ตรงนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะกลายเป็นคนแบบไม่มีหน้าผาก อันนี้เราจะทำให้หน้าเรา มันจะทำให้หน้าเราดูมีมิตินะคะ ก็ลงตรงเนี้ยยาวลงมา อย่าปาดอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันจะเป็นเขาสีไม่ค่อยติด ลงตรงนี้มันก็จะช่วยเรื่องกราม <laughs> มันจะทำให้หน้าเราดูเรียวอะ ดูแบบไม่มีกราม อันนี้ที่แต่ลงหน้าผากด้วย เพราะว่าแต่เป็นคนหน้าผากกว้าง ถ้าใครแคบอยู่แล้วก็อย่าลงเลยค่ะ เดี๋ยวหน้าผากจะไม่สวย เพราะว่าหน้าเรามันไม่เหมือนกัน กรามเริ่มหายไปแล้ว มันเป็นการสร้างมิติให้กับหน้า โอเค เสร็จแล้ว ก็ไล่ดั้ง ก็สีเดิมแหละ อันนี้ ลากมาจากหัวคิ้ว มาที่ปลายจมูก ยังมีเพื่อนอยู่ในห้องด้วย แต่นางไม่เข้ามาในกล้อง นางแอบดูเราอยู่เงียบๆเนี้ย
เดี๋ยวหลอนเดี๋ยวหลอน
นะ เห็นไหมสองวะสองข้างมันจะไม่เท่ากัน อันนี้มันจะเข้ม
อืม
เปิดพัดลมแล้วสีมันหลุด
เปิดแอร์
<laughs>
ร้อน
ลากจากหัวคิ้วแล้วก็ลากตรงมาเลยนะคะ แล้วก็ถึงปีบจมูก แล้วก็ ถูๆไป มันทำให้จมูกเราดูสั้นเป็นคม เส้นผมฉันก็ทำให้ไร ไหม นี่ เราก็แบบนี้ก็คือไล่ดั้งแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ดั้งโด่งก็คือ เราก็เอาไฮไลท์ ตัวนี้ตัวกลางนี่ คู่กันอันเมื่อกี้แหละค่ะ ไลท์ตรงนี้มา ตรงสันจมูก ถ้ามันเล็กไปก็เอาพู่กันอันใหญ่ไลท์ ตรงหน้าผาก ตรงทีโซน แล้วตรงนี้ ให้เป็นรูปตัว ซี อันนี้ดูพี่ชมพู่มานะ พี่ชมพู่ก็สอน
ซี ซี ที วี
ซี ซี ที วี อย่างนี้ด้วย ตรงคางอะ หน้าเราก็จะดูมีมิติ มีมิติไหม ยังไม่เห็น โอเค เสร็จแล้วก็ต่อมาก็ ลงสีปัดออนที่แก้ม สีนี่ ลงให้เป็นเครื่องหมายถูกนะคะ สีไม่ค่อยติดอ่ะ มีสีอื่นไหมตัว
อืม
อย่าเอาอันนั้นมานะ
ไม่ไม่ของสลีกอะ
มันมันจะมีอยู่อันนึง
อ่ะ
ที่เราซื้อมาจากตลาดนัด แล้วมัน มัน มันติดดีเกินอะ อันนี้
ราคาแบบว่าคุณภาพเกินราคา
ซื้อมา สามสิบเก้า บาท คุณภาพอย่างกับ สามพันเก้าร้อย บาท โอเค อันนี้ของสลีก มาเป็นสี สีนี้แล้วกันเนาะ สีออกพีชพีช ชมพูชมพูหน่อย ของสลีก นี่ของ ของเพื่อน
ติดนะ
โอเค แค่นี้ อันเมื่อกี้เราลงไฮไลท์ไปใช่ไหม มันจะดูวาวๆ ปัดให้มันเป็นเครื่องหมายถูกนะคะ อย่างนี้ อย่า อย่าอย่างนี้นะ ลิงเลยนะ อย่าแดงเกินด้วย ลิง เดี๋ยวเขาจะบอกปากิจโชว์อะ บางทีก็ไม่ต้องปัดสีชมพูตลอดก็ได้นะ ปัดสีส้มก็ได้ แล้วแต่ว่าเราอยากแบบแต่งหน้าเป็นแนวโทนไหน โอเค พอได้อย่างนี้ปุ๊บ ก็คือเนี่ย คือการลงรองพื้นหน้าเสร็จทุกอย่างแล้ว ต่อมาเราก็จะเขียนคิ้ว เพื่อทำให้หน้าเรามีโครง เวลาทำอะไรต่อไปมันจะง่ายขึ้น ใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Into D เบอร์ศูนย์สอง มันจะมีสองด้าน ด้านหนึ่งเป็นแปรง อีกด้านหนึ่งก็เป็นแบบที่บิดๆขึ้นมา อย่างนี้ง่ายดี แต่ถามว่าสีติดดีไหม <laughs> เราใช้ด้านแบบ เนี่ยตรงๆอ่ะ เขียนไปเลย อุ้ย แบตเตอรี่ต่ำ <laughs>
หลุดหลุดเฟรมหลุดเฟรม
เนี่ย ดีอย่างเงี้ย มีผู้จัดการส่วนตัว <laughs> เขียนไปเลย เขียนเข้มๆไปเลย ไม่ต้องกลัว
สวยเข้มๆอะ
ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวเอาแป้งถูมันก็หลุด <laughs> ดูนะ ข้างนี้เข้มแล้วนะ ข้างนี้ยังไม่ค่อยเข้ม เอาแป้งปัดตรงหัวคิ้ว ให้มันดูเป็นธรรมชาติ เพราะว่าหัวคิ้วมันต้องแบบอ่อนๆอ่ะ ตรงหางคิ้วมันต้องเข้มๆ ปัดแล้วเห็นไหม สีก็หลุดไปแล้ว เดี๋ยวนี้เขาฮิตคิ้วแบบตรงๆ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น เกาหลี เกาหลี ทำทีละข้าง ทำให้ดู แล้วก็ไปทำกันเอง อันนี้ก็เป็นเซตเขียนคิ้วเหมือนกันของ U-Star มันจะมีสามสีมาในตลับเดียว สีเข้ม สีกลาง สีอ่อน ใช้หมดสามสีเลย เราใช้สีเข้มก่อนที่กลางคิ้วถึงหางคิ้ว เพราะว่าเราเป็นคนผมสีเข้ม ผมสีดำ เราก็จะใช้ส่วนสีเข้มมาเยอะ เขียนมาถึงกลางคิ้วเลย ดีนะกล้องไม่ชัดมาก เดี๋ยวจะเห็นสิว แล้วก็ใช้สีกลางสีนี้ เกือบเกือบหัวคิ้วหน่อย แล้วก็ไล่ทับ ทับ ทับสีเดิมไป มันจะได้ดูแบบ smooth ดูแบบไม่เห็นสีโดดเด่น <laughs> สีกระโดดเด้งจากกันมาก แล้วก็ใช้สีอ่อนสุดที่หัวคิ้วเห็นไหม เป็นอย่างนี้แล้ว มันไม่เนียน เราก็เอาอันนี้ แต้มแต้ม
แอร์เย็นนะ
แอร์ แอร์ก็ต้องเย็นสิ
นี่ ไม่นะ
ไอ้ที่มันเกินๆออกมาก็นิ้วเลย ง่ายดี
ทำมันบัตรก็ได้
นิ้วเรามันจะมีความชื้นมันจะออกง่าย แต่ถ้าสะอาดก็ cotton bud อย่างที่เพื่อนบอก แต่ไม่เราสกปรก วิธีเช็ดแปรงก็ทิชชู่นะคะ แล้วก็ เนี่ยเนี่ยสีเดิมมันก็จะออกไป เห็นไหม เห็นไหม เออ เห็นแล้วนะ แล้วก็เริ่มอีกข้างหนึ่ง เหมือนข้างเมื่อกี้ เขียนก่อน มันจะได้แบบมีโครง แล้วเราก็ค่อย ลงสี เขียนคิ้วนี่มันยากมากเลยนะ ใครเขียนไม่เป็นนี่แบบ ตายอะ ตลกอะ เพื่อนล้อด้วย ไปเรียนอะอายไหม เราผ่านจุดนั้นมาแล้ว แรกมันก็เขียนไม่เป็น เขียนบ่อยๆมันก็ชินไปเอง ต้องแต่งบ่อยๆหน้าถึงจะเก่ง แต่งวันเดียวไม่เป็นหรอก เราก็ไล่สีเหมือนเมื่อกี้เลย ใส่สีเข้ม หางคิ้ว หางคิ้วมันต้องเข้มเข้ม แล้วก็ไล่มาสีกลาง ถ้าสีเดิมมันติดอยู่เยอะก็เอาทิชชู่เช็ดๆไปก่อนนะ แล้วก็สีอ่อน มันก็จะเป็นคิ้วสามมิติ ไม่มีใครบอก กูบอกเอง โอเค สวยไหมล่ะ ธรรมชาติอะ รังสรรค์เธอมา หน้าตาไม่ดี เครื่องสำอางช่วยได้ เสร็จแล้ว ต่อมาลงสีที่ตากัน ใช้ของ ใช้อีกแล้ว ตอม ใช้สีสตอมนะคะ สีสตอมนี่เบอร์สีนี้เขาอันนี้ แพ็คพาเลตนี้มันจะมีสีอย่างนี้ ไปหาซื้อกันเอานะ มันเป็นรุ่น Unlimited บอกไว้เลย รุ่น รุ่น เอ่อ
Showstopper Limited Edition
ฮะตามที่ล่ามบอกนะคะ <laughs> ใช้สีสตอมสีนี้นะคะ สีน้ำเงิน โอเค สโมกี้อาย มันจะเข้มเข้ม ปะลงไปที่ตาเรา ให้เป็นรูปครึ่งวงกลมนะ ค่อยๆลงนะ สีมันเข้ม เดี๋ยวมันจะแบบน่ากลัว ค่อยๆลงแบบเบาๆมือ ให้เป็นรูปครึ่งวงกลมแบบ เท่ากับเบ้าตาเราอะ ถ้ากลัวสีไม่ติดดีก็ ใช้ Eye Primer ลงก่อน สีก็จะติดทน แต่ของสลิเขาก็ติดสีแน่นอยู่แล้วนะ มันก็หลุดง่ายเหมือนกันถ้าเราไปโดนบ่อยๆ โอเค ได้อย่างนี้แล้ว แนะนำว่าให้ลงอีกข้างหนึ่งให้เหมือนกัน ให้แต่งสองข้าง อย่าแต่งทีละข้าง เพราะว่าข้าง เพราะว่าพอแต่งเสร็จแล้วปุ๊บ สีมันจะไม่เท่าข้างเดิมไง เราก็ดูสีมันเท่ากันก่อน นั่นน่ะ ข้างหนึ่งถลกขึ้นไปข้างบน <laughs> วิธีแก้ง่ายๆค่ะ คัตเติ้ลบัต อืม
จุ่มอารีมูเวอร์ป่ะ ออกดีแต่ไม่ออกหมดเลยอะ
ไม่เอา ออกหมดอะ ออกเกิน <laughs> เอาอันนี้ปัดเบาๆมันก็ออกแล้ว เจเมียงเล่นแล้ว เมียงเจิด เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ขยี้ขยี้แปรงก่อน เราจะใช้แปรงอันเดิม ขยี้เพื่อให้สีมันหลุด แปรงเราจะได้แบบไม่มีสีเดิมติดอยู่ ต่อมาก็ใช้สีดำ สีดำอันนี้ มันมีชื่อ อ่ะ บอกซิชื่ออะไร
ไหนอ่ะ
นี่
อันทาแมทเหรออันทาแมทไม่รู้อ่ะ <laughs> อย่าบอยมา
ดำอะ <laughs> ดำอะหาง่ายโอ้ดำอะ
สีดำ
เราลองที่หางตานี่นี้ ค่อยๆลงนะคะ เดี๋ยวมันเข้ม ลงให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมนิดๆอ่ะ แล้วก็ใช้พู่กันที่แบบมันเล็กมาหน่อยอย่างเงี้ยนะ ลงให้มันแบบชิดชิดเปลือกตา ขอบตา ขอบตาเราอะ ประมาณกลางตาถึงหางตา ลงสีไปก่อน ถ้าอย่างนี้ปุ๊บ ทำอีกข้างหนึ่งให้เหมือนกัน ถ้าอยากลงสีให้สีติดดีก็เอาพู่กันอะจุ่มสีแล้วก็กดกด อย่าปาดอย่างนี้เลย เพราะว่ามันสีมันจะไม่ติด สีมันจะเปื้อนฟุ้งไปทั่วเลย ให้กดกดให้สีมันติดก่อน ดูว่ามันเท่ากันหรือยังสองข้าง ถ้ายังไม่เท่าก็ลงไปเรื่อยๆ ให้สีมันเท่ากันก่อน โอเค พอมันเท่ากันแล้ว เราก็เอาพู่กันมาปัดให้มันฟุ้งๆ ค่อยๆปัดให้มันฟุ้งๆขึ้นอะ ปัดขอบขอบเบาๆมือ ถ้าเราปัดให้มันฟุ้งได้ใช่ไหม มันก็จะดูแบบเป็น professional อย่าปัดข้างในสีนะ เดี๋ยวสีมันจะหลุด ไอ้ที่เราลงไว้เข้มๆอะมันก็จะแบบไม่ชัดเหมือนเดิมอะอืม แล้วเราก็ลงอันนี้ สีนี้ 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 สีเทาๆ เงินเงิน เห็นทีวีด้วย พับไปเลย ทำให้แบบมันมีวิงวิงที่ตา ลงตรงช่วงหัวตา เยอะๆโอเค เราใช้ นี่ใช้ palette นี้ของเวฟรอน อันนี้มันดีมากเลยนะ ถ้าใครรับปริญญานี่แบบอันนี้ได้เลย ใช้สีนี้ สีนี้ สีบนสุด สีมุกมุก ลงใต้คิ้วหางคิ้ว ทำให้แบบคิ้วมันดูแบบ โตขึ้น ดูตาโตขึ้น คิ้วโก่งขึ้น ลงนี้ด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็กรีดอายไลเนอร์ ง่ายมากๆเลย โทน สโมกี้อาย ของเรา อยู่ไหนอายไลเนอร์ นี้ของไลฟ์ฟอร์ด ใช้มาปีกว่าแล้ว ไม่หมดสักที แต่งทุกวันนะ ไหนมองไม่เห็น
ไม่มั่นใจไป
ไฟช็อตตาย <laughs> ไฟช็อตตายแน่
ดูตูด น่าเกลียดอะ
โอเค เสร็จแล้ว กรีดอายไลเนอร์ข้างบนเสร็จก็เขียนขอบตาข้างล่างด้วย อันนี้ Into It ใช้ดีมาก มันไม่เยิ้ม แหกตามาอย่างนี้ แล้วก็เขียนไป อย่าคิดว่ามันเจ็บ มันไม่เจ็บ ถ้าไม่แหกมันจะเจ็บ เพราะมันจะทิ่มตาดำ แล้วก็เขียนตรงนี้ให้มันรับกับข้างบนอะ เข้มแล้วเห็นไหมตาเราอะ คมเข้มอะ รู้สึกสีนี้สาวๆเขาจะชอบแต่งไปไปเที่ยวกันเนาะ สาวเนี่ย <laughs> ชอบแต่งไปเที่ยว แล้วก็
อย่ามาถามเราเลยเราไม่แต่งจริงเราไม่แต่ง
ไปอย่างนั้นแหละหน้าสดๆ
ไม่ใช่สวยนะ หน้าสดสดไม่ใช่หน้าสดสด
ใช้พู่กันหัวตัดอย่างนี้ เขี่ยเขี่ยไอ้ที่อะไรนะที่เราลงไปเมื่อกี้ข้างล่างอะของ Intuit อะเพราะว่ามันจะเป็นเนื้อเนื้อเจลใช่ไหมมันจะแบบ เข้มเข้มเยิ้มเยิ้มอะเขี่ยให้มันแบบ ดูฟุ้งๆมี inner แบบธรรมชาติหน่อยอะ ไม่ไม่ดำมากเกินไป ไม่ต้องเขี่ยไปในลูกตานะเดี๋ยวจะเจ็บ โอเค แล้วก็ปัดมาสคาร่าหรือจะติดขนตาปลอมก็ได้แล้วแต่ความถนัดความชอบ เราปัดมาสคาร่าแล้วกัน ของเมเบลีน
เออเมื่อกลางวันอะมันเจออันเนี้ยปลอมเลยว่ะสีม่วงเหมือนกันแต่แบบ แต่หลอดเล็กกว่าแล้วแบบตัวสีเนี่ยมันตัวเนี้ยมันจะไม่ชัดเว้ยไอ้เจ็ดเก้าอะ
ที่ ตลาดนั้นน่ะนะ
ตรงร้านที่ไปดูที่รอรถสองแถวอะ
เราเราสองแถวไหนวะ
ตรงเดอะมอลล์บางแคอะ
อ๋อ
เออเหมือนของปลอมอะแต่ทำเหมือนเด้นะแต่เขียนติดเมเบอรีนเนี่ยนะเว้ย อืมเจ็ดเก้า
น่าจะก๊อปอะ
อืม
เพราะของจริงมันสามร้อยอะใช่ไหม
อืม
ที่เราดูอะสอง
สองเก้าอะประมาณนั้น
สองเก้าเก้า ปัดข้างล่างด้วย เดี๋ยวไม่ตรง ถ้าคนขนตาแบบ หักลงอ่ะก็ดัดก่อนนะแล้วก็ค่อยปัด อันนี้ ขนตาไม่มีปัญหาอะไรปัดเลยงอนเด้ง รุ่นนี้ใช้ดีมาก ต่อให้ยาวหนาด้วยเป็นแพรธรรมชาติ ใช่ไหมเพื่อนอัง วันนั้นปัดไปเรียนอังทักติดขนตาปลอมมาเหรอ เปล่า แค่ปัดมาคาร่าเบาๆเอง
อืมแต่จริงๆแบบ เป็นแพรมากอะสุดยอดตัวนี้
นะ แค่นี้ก็สวยแล้วคนมันสวย คนทางบ้านเริ่มดูว่าหมั่นไส้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดละ ปัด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  ไม่เหมือนสีมันฟุ้งไปใช่ไหม ทางแก้ง่ายๆค่ะทิชชู่ค่ะ ค่อยๆเช็ดออกมา เนี่ยมันฟุ้งได้ เราก็ลบได้ ดูไม่โปรสอนแต่งหน้ามันดีอย่างนี้แหละ มันมีแก้ให้เราเห็นถ้าดูโปรนะมันไม่แก้ให้เราเห็นหรอกเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป ปัดเสร็จแล้ว เอานี้ ไฮไลท์ตรงหัวตา ก็จะดูวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งไหม แล้วก็ทาลิปสติกก็จะเสร็จพิธีของเรา สี โกแกตทีนี้ บีบออกมาจะเป็นอย่างนี้ของรามคาม สีเขาดีนะ แต่ว่ามันติดอยู่ตรงที่ว่า มัน เนื้อลิปมันค่อนข้างอ่อนอะ แบบเนี่ยมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย แต่ถามว่าติดดีไหมติดดีติดทนทั้งวัน เออก่อนก่อนลงลิปก็ทาลิปมันกันก่อนนะคะ อันนี้ทาไปแล้ว ก็เลยลงเลย อืม สีนุดนุด นิ้วจ้ะ คู่กันนี้เนี่ยไม่ใช้อะ ไม่ถนัด นี่จริงไม่ได้ใกล้ตัว นี่ก็จะเป็นชะนีสีนูด ไปเที่ยวได้แล้ว เลิศ วิเอ้ยเอ้ยเห็นพี่ชมพู่เขาชอบเล่นเราเล่นมั่ง เอาไฮไลท์ลงนี้ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย นี่ด้วยสีมุมเมือง มันจะวิ่งวิ่งแล้วเราก็ถูๆ โอเค <laughs> เสร็จแล้ว
ทำหูทำหูมาทำไง เอ้
สโมกี้อาย
ยสาวปาร์ตี้เจ้าแม่ปาร์ตี้
มีให้ดูผม วันนี้ไปทำผมฟรีมากับเลซาชา เป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> ทดลองที่ม้วนผม ปากซีดไปเปล่า อยากได้ลูกลำยอง ทำไง ปากแดงไง ไม่เห็นยาก ทาตาอ่อนๆนะ เดี๋ยวมันจะลิเกจัดเต็ม เรามีสีแดง เยอะอะ อืม สวยไหม <laughs> เพื่อนเริ่มหมั่นไส้
ที่สุดอะ
เรียบร้อย เสร็จแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า อยากได้แบบแนวไหนบอกมานะ เดี๋ยวทำให้ อันนี้แนว สโมกี้อาย แบบสาวตาเข้ม ปากซีดอะไรอย่างเงี้ย โอเค บ๊ายบาย ดู ดูหลับตา เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายรูปหลับตาให้ดู
ครึ่งชั่วโมงอะมึง